ดีทุกคนในช่อง majiking Channel วันนี้เราแลกรหัสกับโยเกิร์ตมาวันนี้เราจะมาดูเครื่องแต่งกายของโยเกิร์ตกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนี่ก็คือ อะไรก็ตามที่โยเกิร์ตใส่อยู่นะมันใหญ่มากเลย มันเยอะอ่ะ ดูซิดูนี้ด้วยโอเค Granting Super Granting Super อันนี้เสื้อของโยเกิร์ตอันนี้ก็คืออะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเราดูสิ โอ้โหโยเกิร์ตมีเสื้อแจ็คเก็ตเยอะมากเลย คลาสสิก T-shirt นี่กดเข้าไปตรงนี้ทุกคน กดเข้าไปที่ T-shirt ของโยเกิร์ตในตรงนี้เลย แล้วคุณก็จะเจอกับ มหากาพย์แห่งเสื้อ เอานั่นไงทุกคนเนี่ยโยเกิร์ตได้สร้างเสื้อไว้เยอะแยะมากมายอ่ะ อันนี้ก็ด้วย อันนี้ก็อีกอันหนึ่ง อันนี้ก็ด้วย เราแต่งมั่วเดี๋ยวเราค่อยแต่งกลับคืนทีหลังนะ เดี๋ยวเราค่อยแต่งกลับคืนทีหลังนะโยเกิร์ตแบบไม่รู้หรอกแล้วเดี๋ยวเราก็แต่งกลับคืนทีหลังนะ แต่อันนี้ไว้ทำอะไร โอเคนะฮะมี maid ด้วย โอ้ว้าวใส่อันนี้ไป อ่ะเอชูเบอร์ อันนี้ก็คือหน้ากากของโยเกิร์ตนะคะมันมีอะไรบ้างนะ ดูซิโยเกิร์ตน่ะ มันเติมชุด maid มาใช่ไหมเดี๋ยวซิกด body ร่างกาย กินเปลี่ยนไป นะโยเกิร์ตไม่รู้หรอกว่าเราแอบแต่งนะทุกคนโยเกิร์ตยังไม่ออนไลน์เกมแล้วเราถึงเข้ามาได้ก็คือเข้ามา ID โยเกิร์ตได้ เฟสเนี่ย เยอะจังเลยเนี่ย โยเกิร์ตมันมีเยอะจังอ่ะ เอาโยเกิร์ตเราไม่เห็นรู้เลยว่ามันมีเยอะขนาดนี้อันนี้ ใส่หน้าตาจิกิเลเข้าไป นี่คือเราแต่งเสร็จแล้วนี่คือโยเกิร์ต ดูสิ ไม่ได้ เราต้องกดคืนให้โยเกิร์ตด้วยนะเมื่อเราแต่งเราไม่เราแต่งตัวเราต้องกดเสื้อคืน กดคืนไปคนนะกดคืนไป เรามาดูดีกว่า นี่เสื้อที่เราชอบที่สุดก็จะเป็นชุด maid นะคะทุกคนเราชอบชุด maid อันนี้มากกว่า อันนี้ก็เอ้ยนี่ก็เป็น skin เก่าโยเกิร์ต ตั้งแต่50,000 ล้านปีที่แล้วนี่หว่า เออเนาะ เออหัวฮาโลวีนเอามาจากไหนนั่นน่ะ เอาใส่ไว้เหมือนเดิม ใส่ skin ใส่โยเกิร์ตไว้เหมือนเดิมเออแล้วแหละ เย้ฮะ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวดูซิมีอะไรน่าสนใจในตัวของโยเกิร์ตบ้าง โยเกิร์ตมีเพื่อน200คน อ่าฮะโอเคยุดดี้ถูกต้องถูกต้องตามกฎหมายต้องมีโซดา แล้วมีอยู่ไหนเพื่อน ห้าคนนี้ใครวะน่ะ ไม่รู้เหมือนกันสินะ นางคง add ไปมั่ว search มา search map อะไรสักอย่างเราจะดูกันนี่ว่าโยเกิร์ตเล่นแบบอะไรบ้าง นี่โยเกิร์ตอันนี้ อันนี้ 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 อันนี้โยเกิร์ตเล่นอันนี้ นี่ก็คือ map ที่เราบอกให้โยเกิร์ตเล่นนะให้โยเกิร์ตก็ไปลองเล่นดูนะ มันเป็นแบบไล่ระดับของอะไรสักอย่าง เป็นซูเปอร์ อันนี้ไอ map Undertale โยเกิร์ตก็เอาไปเล่นกับโซดาสำหรับคลิปนี้ เราก็ได้เผือกไอดีโยเกิร์ตไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย